โอเค มาอยู่กันใน Watch Dogs ตอนพิเศษนะครับ ในวันนี้เราจะมาตามหาความทรงจำของแบกลี่กันนะครับผม ซึ่งเราต้องกดเข้ามาดูนะฮะใน Data ของเราว่าแบกลี่ส่งรูปมานะครับ แล้วก็เราต้องมาตามหาสถานที่ แปด ที่ตรงนี้กันนะครับผม ซึ่งผมพอจะเดาได้อยู่ในบางจุดนะครับว่าอะไรคือจุดไหนบ้างนะครับ แต่ก็ไม่รู้ทั้งหมดนะฮะ ก็จะต้องมาตามหาออกตามหากันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนมีรูปหนึ่งที่มันเป็นบาร์อยู่ ผมคิดว่าอาจจะเป็นบาร์นี้ก็ได้ แต่ไม่แน่ใจนะครับ ลองดูดิ เหมือนจะใช่ เหมือนจะใช่ เพราะฉะนั้นเราหยิบกล้องมาถ่ายได้ไหม Take photo uploading photo อัปโหลดอยู่ โอเค ไม่ใช่นะครับ <laughs> เราก็นึกว่ามันจะง่ายนะครับ ไม่ใช่ โอเค นั่นไม่ใช่ที่ตรงนี้ แล้วมันมีบาร์อีกที่หนึ่ง ไม่ใช่บาร์นี้จริงๆด้วย ข้างหน้าเลย Memory nearby อ่า นี่ไง พอเราอยู่ใกล้จุดไหนมันก็จะแจ้งขึ้นมาเลยเนาะ โอเค อันนี้ก็ ก็ยังชั่วที่เกมมันยังปราณีเราอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ครับ โอเค น่าจะเป็นมุมนี้แหละ แต่เป็นตอนกลางวัน เราต้องรอให้มันเป็นตอนกลางวันด้วยไหมเนี่ย หวังว่าจะไม่นะ Take photo Target complete นี่ไง ได้ audio file มา พร้อมที่จะไปดูการแข่งหรือยังครับพ่อ มันวันเกิดผมนะ ตื่นเต้นหน่อยดิ เออ แต่ว่าฉันพาไปไม่ได้หรอก ทำไม ทำไมอ่ะ ไปเลย บอกเขาสิคุณ ก็พ่อแบบ พ่อของลูกน่ะตัดสินใจที่จะออกไป ไปหาคนที่เขารักจริงๆน่ะ พอแล้วนะ อันนี้วันสุดท้ายนะ ตอนนี้ทำให้มันไม่เป็นเรื่องแล้ว ฉันไม่ได้ทำ เควิน เธอทำ
It's strange listening to these voices.
มันแปลกมากที่จะฟังเสียงเหล่า นี้
I'm feeling a connection
ผมรู้สึก ผูกพันน่ะ
to humans.
กับมนุษย์
Not to my father, though.
แต่ไม่ใช่กับพ่อนะ
He seemed like a tosser.
เขามันไอเวร Cheers พระเจ้า เป็นความทรงจำของแบ็กลี่ตอนเด็กนะครับ โอ้ยอันนี้ Amazing เลยแม่ไม่คิดว่าจะได้ยินหรือจะได้รู้เรื่องอะไรนะฮะ Image ได้แล้วตอนเด็กเนาะ และมีอีกที่หนึ่งอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นตรงศาลากลางเมืองสักจุดหนึ่ง อันนี้สวน อันนี้น่าจะอยู่น่าจะอยู่ใกล้ๆกับพาลัสนะครับ ซึ่งพาลัสน่าจะอยู่ตรงไหนวะ ต้องอยู่ตรงนี้ ก็น่าจะเป็นตรงนี้ไม่ก็ตรงนี้ น่าจะเป็นตรงนี้แหละ เอาจริงๆผมก็รู้สึกว่า เนื้อเรื่องเนี่ยมันมีบางจุดที่ดีมากอยู่นะครับ ไอ้โดยเฉพาะไอ้ตรงของสกายลาสันนี่ผมชอบมากเลย มันได้เข้าไปรู้ลึกเบื้องหลังตัวตัวร้ายอะไรอย่างงี้เยอะดีนะครับ แต่ภารกิจอื่นๆเนี่ยที่ผมชอบน้อยสุดก็คงจะเป็น ก็คงจะเป็นภารกิจสุดท้ายที่เราต้องไปจัดการซาบีนเลยนะครับก็แบบ เหมือนมันเปิดตัวไม่อลังการแล้วก็ไม่ได้รู้เลยว่าซาบีนเขาแบบเป็นยังไงอะโผล่มาตั้งแต่ตอนแรกก็จริงแต่เราแทบจะไม่รู้จักเธอเลยอะ นี่แหละครับเจอแล้ว ในที่สุด ถ่ายข้างหน้านะครับ ก็ต้องเป็นตรงที่ พวกรูปปั้นหันมาทางนี้อ่านี่แหละนี่แหละ มุมนี้เลยครับ ถ่ายก่อน ถ่ายก่อนนะจ๊ะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับไหนว่าไง คุณ
Sir,
อย่าจับผม
these people are here to help you, Bag.
คนเข้ามาช่วยคุณนะแบ็ค อย่าเรียกผมแบบนั้น อ่ะโห เธอทำแบบนี้ หยุดเธอที
Don't hurt him.
อย่าทำร้าย เขา
He's not usually like this.
ปกติ เขาไม่เป็นแบบนี้ ออกไปจากหัวฉัน ออกไป อืม
We need an ambulance right away.
เราต้องการรถพยาบาลเดี๋ยวนี้
Bags!
แบ็ค แบล็กลี่
Bagley!
แบร
I'm assuming that she is Skye Larsen.
ผู้หญิงคนนั้นน่า จะคือสกายลาสัน ผู้ต้องสงสัยที่
Seems like the usual suspect where brain fuckery is concerned.
ทำให้สมองของ ผมนั้นเละเทะ ก็ว่าอยู่แล้วต้องเป็นสกายลาสันแหละมันจะมีใครที่จะสามารถทำย้ายสมองคนเข้าไปเป็น เอ ไอ ได้ ซึ่งอาจจะเป็นแบ็คลี่ <laughs> ไอ้ที่อยู่ในแคปซูลนั้นในบ้านลาสันนี่อาจจะเป็นหนึ่งใน หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นแบ็คลี่ก็ได้นะ <laughs> นี่รู้เปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะอ่านี่ไงขึ้นมาละ อ่าน่าจะเป็นตรงข้างหน้าตรงนี้นะครับนี่เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย โอเคเป็นจุดระเบิดนะครับก็ต้องไปถ่ายให้มันถูกมุมด้วยดีกว่า เอาละครับ เอ่อ มานี้ เรียบร้อย แหมรอบนี้เสร็จเลยนะทันที ไหนว่าไง
Watch it, Bagley.
ระวังหน่อยแบ็กลี่อย่าเรียกผมแบบนั้นนั่นไม่ใช่ชื่อผม
Enough.
พอเลยทั้งคู่เนี่ย
What a way to spoil a perfect evening.
โอ้ย คืนนี้พังหมดแล้ว
The concerto really was lovely, dear.
แต่อาหารอร่อยดีนะ
We missed the cricket match for this.
ไม่อยากเชื่อเลยฉันพลาดงานคริก เก็ต
Sport will come and go, son.
เอ้ยกีฬามาแล้วก็ไป
But knowledge, creativity, intellect, those things will stay with you forever.
แต่ความ คิดสร้างสรรค์ ความฉลาดเนี่ยมันจะอยู่กับลูกตลอดไปนะใช่แบล็กลี่โถ่เอ้ยไม่เอาแล้วโอ้ย
Yeah, Bagley.
An athletic competition?
การแข่งกีฬางั้นเหรอโอ้ มันสุดยอดมากเลยนะเป็นสิ่งที่ลิง
Evolutionarily, that's one level above two apes seeing who can stick the larger rock up their bum, and it was my favourite thing to do.
สองตัวสามารถทำได้และเหมือนผมจะเคยชอบมันมากด้วยนะ
Huh.
แบล็กลี่ชอบกีฬานะฮะ ตอนเด็กนะครับ เหมือนจะเป็นอย่างนั้น เอ๊ะ เอ้าอะไรวิ่งมาตรงนี้แล้วมันขึ้นเหรอ แล้วแล้วอยู่ตรงไหนอะ อยู่ฝั่งหนึ่งวะเนี่ย อ้าว วิ่งทั่วเมืองลอนดอนเพื่อจะมาหาเนี่ยคือ คือ มันอยู่แถวนี้เหรอ กำแพงไหนที่มันมีรอยวะ ไหนวะ ไหนวะเนี่ย มันขึ้นอยู่แถวๆนี้แต่มันอยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห เราวิ่งผ่านมันมา มันไม่เห็นไง เนี่ย อ่ะ เรียบร้อย ว่าไง บอกมาสิแบ็คลี เอาหน่าแบ็ค อดทนหน่อย นายกำลังไหลลงไปในแม่น้ำเทมส์ ช้าไปกว่าสองวินะ แบ็ค เฮ้ย แบ็ค โอ้พระเจ้า เรียกนางพยาบาลมาเร็ว เขาชัก
Seizure, uncontrolled electrical activity in the brain.
ชักเหรอ ไฟฟ้าใน สมองทำงานไม่ปกติ
Could be epilepsy.
อาจจะเป็นโรค
Good thing I wasn't actually on the Thames.
ลมชักก็ได้ โชคดีที่ไม่ได้อยู่บนแม่น้ำจริง อุ๊ย อุ๊ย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 วิ่งมาแล้วมันเด้งขึ้นมา นี่เหรอ เข้าไปนี้หรือเปล่า ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่า โอ้โหนักข่าวอะไรเต็มไปหมดเลย นี่แน่เลย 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 ประตูอยู่ไหนอะ โอ้โหทำไมคนถ่ายรูปอะไรมันเยอะจังวะตรงนี้ นี่ไง โอ้โห มาแล้ว โอ้โห เดินหาทั่วแบบให้ตายเถอะ มา ว่ายังไง โอเค แซนด์วิชหมู แล้วก็สตรอเบอรี่ shortcake ครับ เอาไปเลยจ้ะ อะไร โอ้หวัดดีแม่สาวน้อย What? อื้อฮือ โอ้โฮ กินอย่างเอร็ดอร่อยเลยเว้ย อี
Ugh, seems like I really enjoyed that meal.
เจ้าคงชอบอาหารมื้อ นั้นมากเลยนะ
Is that really what you hear every time you eat something?
ทำเสียงงี้ตลอดเลยเวลากินหรือ เปล่าเนี่ย โอ้พระเจ้า
Dear God.
<chuckles> แบ็กลี่ถูกใจสิ่งนี้ครับ <laughs> โอเค มาหาที่ต่อไปครับ เริ่มรู้จักแบ็กลี่ขึ้นมานิดเดียวเอง อืม อะไรวะเนี่ย พอได้มาเดินวนดูในเมืองจริงมันก็มีรายละเอียดเยอะอยู่นะครับเนี่ย แต่ว่าผมไม่รู้ว่าตรงนี้ที่ผมมามันถูกไหมด้วย โอ้โฮ ทำไม อะไรวะเนี่ย อุ๊ยๆๆควักปืนอีกแล้ว อะไรอะ ร้านขายเสื้อผ้าเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ สงสัยตรงนั้นจังเลยอะไรอะ ชี้ ชี้เป็นป้าย Food Town เอ๊ะ ตรงนี้หรือเปล่าวะ มันดูมีสีสันนะเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่แน่เลย เฮ้ย อะไรวะ โอ้ มันชี้ไปข้างบน ไม่น่าใช่แล้วนะ เฮ้ย อะไรวะ ไม่ใช่ได้ยังไง โธ่ เสียใจเลย นึกว่าใช่แล้วซะแล้ว แล้วก็ไม่มีแล้วที่มีสีสัน โอ๊ย อะไรเนี่ย นึกว่าจะใช่ซะอีก โถ่เอ้ย นานแล้วไม่เจอ เห็นมันมีสีสัน มีลูกสงลูกศรอะไรอย่างเงี้ย นึกว่าจะใช่เลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ มันขึ้นมา โอ้ย โอ้โห อยู่แถวๆนี้เหรอ ตรงไหน นี่หรือเปล่า เฮ้ย เจอแล้ว อ๋อ พระเจ้า เจอแล้ว โอ้ย หามันตั้งนานในนี้ อืม ว่าไงบ้าง รอบใหม่มาแล้ว อาเธอร์ นาตาลี เราจะชนแก้วกับเรื่องอะไรดี เอาน่า
You're not just going to toast yourself again.
ทำ ยังกับจะไม่ชนเรื่องตัว เองอะ
Good idea. To the newest member of the U C London rowing team.
เออ เป็น อะไรที่ดี สมาชิกใหม่ของ ยู ซี ทีม พายเรือ
Your plot for Olympic domination has only just begun.
ของ ลอนดอน โอ้โห ทางเข้าโอลิมปิกอยู่ไม่ ไกลสินะ
Remember this moment, you two.
จำไว้เลยทั้ง
You'll be telling your children about the night you got pissed with a future gold medalist.
สองคน จะได้เล่าให้ ลูกฟัง ไงว่าตอนเนี้ยได้คุยกับคนมี
Whatever you say, Bagley.
เหรียญทองเว้ย
Mate, <laughs> don't call me that.
เอาก็ได้แบ็คลี่
That's not my name.
อย่าเรียกอย่างนั้น ฉันไม่ใช่ชื่อนั้นซะ หน่อย
Rowing, I see. Well, that's not too bad as sports go.
พายเรืองั้นเหรอ ก็ไม่ได้เลวนะ
It's almost a science.
มีต้องเรียน ฟิสิกส์เยอะเลย
Lots of physics involved.
อืม ก็คือเล่นกีฬานั่นแหละ อ๋อ ว้าว เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมหามั่วไปหมดเลยครับ ขอโทษทีนะ ว่า <chuckles> เจิดมา เกิดมาสุ่มเจออันไหนก็ ก็เอาอันนั้นไปก่อนเลย น่าจะเหลือหกกับแปดนั่นแหละ ใช่ น่าจะเหลือหกกับแปดครับ ต้องไปหาก่อนอยู่ตรงไหน แต่หกน่าจะเป็นสวนนั่นแหละ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ใช่อันนี้หรือเปล่า เฮ้ย ใช่จริงด้วย นั่นไง เจอตัวกันแล้ว มาสถานที่นี้ หยิบกล้องมาถ่ายรูปเลย ปึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ไหนมา
Look at you,
ดูสินาย พายเรืออีกแล้ว
rowing again. I know.
ฉันรู้
I'm due for another treatment next week.
แต่ฉันต้องไปรักษา ตัวอีกอาทิตย์หน้า
I, I don't know how she's doing it, but I haven't had a seizure in almost a year.
ฉันไม่รู้ว่าเธอทำยังไงนะแต่ฉัน
I'm free.
ไม่ชักมาเป็นปีแล้ว
I'm so happy for you, Bex.
ฉันเป็น อิสระแล้วดีใจด้วยนะแบ็ค
Not even that stupid nickname can ruin my mood, so go on, wear it out.
ขนาดชื่อ เล่นโง่ๆนั่นยัง ทำให้ฉันโมโหไม่ ได้เลยอะ ไม่เป็นเห็นเป็นไร
So, are we really going to make a go of this?
แล้ว เราจะเอาจริงเหรอ
I'm ready for the rest of my life,
ฉัน พร้อมแล้วนะอาเธอร์
Arthur.
ตลอดชีวิตอะ
And
แล้วก็
I want you to be a part of it.
ฉันอยาก ให้นายเป็นส่วนหนึ่งของมัน อาเธอร์เหรอ
Arthur. I should remember more about him,
ฉันควรจะจำเขาได้ นะแต่ฉันจำไม่ได้
but I don't.
อาเธอร์เหรอ แต่การพูดแล้วเหมือนเป็นเพื่อนที่ เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากอะนะ หรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่เพื่อนก็ได้ อาจจะเป็น อาจจะเป็นคนที่สนิทมากๆ คนที่ เอ่อ อาจจะคนรักก็ได้นะ ถ้ายัง ยังไม่รู้เพศสภาพของ เรียก มันเรียกอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้เหลืออันสุดท้ายแล้ว ก็ต้องไปหาก่อน มัน อันนี้เป็นอันที่ผม น่าจะอันที่แปดเนาะอันสุดท้ายอะ อันนี้วันนี้ผมงงมากเลย เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เหมือนปีนี้เราออกมาแล้วเห็นตึกนี้แล้วนี่ใช่ไหมฐานตึกอะอย่างน้อยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่แสดงว่าถึงแล้วล่ะ มันเข้าไปเหรอ เครื่องสแกน เครื่องสแกนคนโอเค เดี๋ยวกูถ่าย ถ่ายก่อน เฮ้ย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 อีกแล้วอีกแล้ว ไอ้ถ่ายรูป นี่ ประมาณนี้ ร้อย ครบหมด
As far as we can tell,
เท่าที่เราพูด ได้นะครับ
your brother's dealing with early onset dementia.
น้องชายคุณกำลังเจอ กับสภาวะสมองเสื่อมอะ
The condition is in line with the kind of violent outburst he had at the British Library.
เขาอาจจะสติแตกออกมา ได้นะครับ
Now we can keep him and monitor his progress.
เราสามารถเก็บเขาไว้แล้วก็
May I have a moment?
จับตามองเขาไว้ได้ ขอบคุณค่ะแต่ขอ เวลาสักหน่อยนะ
Of course.
สมองเสื่อมเลยเหรอ
You listen to me.
ฟังนะ
I don't care what it takes.
ฉันไม่สนใจหรอกว่าจะต้องทำอะไรบ้างแ
No brother of mine is going to waste away in some hospital.
ต่ฉันจะไม่ให้น้องชาย ของฉันต้องมาใช้เวลาในโรงพยาบาลแน่นอน ภาวะสมองเสื่อมขั้นต้นเหรอ
Early onset dementia. But if that's the case, when was I neural mapped?
ถ้าแบบนั้น แล้วก็แผน สมองของฉันอยู่ไหนอะ นั่นน่ะดิ Final Fragment Final เหรอฮะ มีอันสุดท้ายด้วยเหรอเนี่ย มันโผล่ขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้นะเนี่ย อยู่ไหนอะ Final Fragment อยู่ไหนอยู่ไหน สี่จุดห้า อ๋ออยู่บนสะพานนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตึกหนึ่ง เดี๋ยวนะ ถ้าอยู่บนสะพานแล้วมองเห็น มองเห็น ชิงช้าสวรรค์ด้วย มองเห็นชิงช้าสวรรค์ มีสะพานตรงกลาง มองเห็นชิงช้าสวรรค์มีสะพานตรงกลาง ก็ต้องเป็นตึกนี้แหละมั้งเนี่ย แถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย มาไว้ก่อน ขับมาตรงตึกนี่เลยดีกว่า ไอ้ตึกที่เราเคยขึ้นไปชั้นบนน่ะ ก็คือตึกนี้จริงๆด้วย โอ้โฮ อะไรวะ ไหนไปดูดิมุมที่แกเห็นเป็นยังไงอะ ไหน อ๋อนี่ไงถนนตรงกลาง ถ่ายถ่ายรูปก่อน อืม เรียบร้อย ไหน ขอหน่อย
Why do I have a feeling we're not up here to reminisce?
ทำไมฉันรู้สึกว่าเราไม่ได้มานี่เพื่อมาระลึกถึงอะไรสักอย่าง ฉันคิดถึง เรื่องโรค
I've been thinking a lot about your epilepsy.
ลมชักของนายมาเยอะเลยอะ
That's nice. My doctor stopped thinking about it years ago.
ดีจังเลย หมอมันเลิกคิดถึงเรื่องนั้นมานานแล้ว
I've had to give up so much because of it.
แล้วก็ฉันเสียอะไรไปเยอะเลย
Rowing,
การพายเรือ
my mates, my, uh...
เพื่อน แล้วก็ เอ่อ นั่นแหละ
Sorry, Bradley.
เสียใจด้วยแบรดลีย์
Wow. Look at you using my real name for once.
โอ้ ดูสิ เรียกชื่อฉันจริงๆ สักครั้งหนึ่งแล้ว
Must be truly fucked.
ต้องแย่จริงสินะ
What if I told you I had something that could work?
ถ้าฉันบอกว่ามีอะไรที่จะช่วยได้ล่ะเออ
Never knew you were funny. I'm not.
ตลกจัง
It's a tech we're developing.
ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะเป็นเทคโนโลยีที่ฉันกำลังพัฒนาอยู่
It's early stages, but
มันอยู่ ในขั้นต้นเลยล่ะ
have you ever heard of neural mapping?
นายเคยได้ยินเรื่อง
No. Here,
การ mapping ระบบประสาทไหม
let's go to my lab. I'll show you.
นี่ไง เดี๋ยวฉัน จะให้นายดู
Lead the way, Sky.
ไปเลยสกาย
I was Sky Larson's brother.
โอ้ ผมเป็นน้องชาย ของสกายลาสันแล้วเนี่ย
I'm Bradley. Bradley Larson.
แบรดลีย์ลาสัน
Bradley Larson.
แบรดลีย์ลา สันผมเจอห้องที่ถูกจ่ายล่วงหน้า
I found a room prepaid through to April fourth, twenty forty, under the name of Bradley Larson, paid for by S.
ไปจนถึงปี สองพันสี่สิบ เลยโดยในนาม แบรดลีย์ลาสัน
Larson.
จ่ายโดย เอสลาสัน
You're still living, Bagley.
นายยังไม่ ตายแบรดลีย์ห้องนั้นอยู่
Where is the room?
ไหน
Saint Pancras Hotel.
ที่เซนต์พาร์คัสโฮเทล เฮ้ย แบรดลีย์ไม่ตาย แบรดลีย์เชื่อมระบบประสาทอยู่ แบรดลีย์คือน้องชายของสกาย Holy shit that's new อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่คิดว่ามันจะเล่นเป็นวงนี้เห็นไหม มันกลับมาที่สกายอีกแล้วครับ <chuckles> บอสมันควร
You ready?
Let's go, let's go, let's go.
จะเป็น พวกแบบสกายสิเว้ย เอ้ย มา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  แล้วไม่ใช่แบล็กลี่ด้วยนะครับ แบรดลีย์ แต่ดูก่อนว่าจะเป็นอย่างนั้นไหม อยู่ที่โรง โรงแรม คุณมาถึงที่แล้ว
You have arrived at your destination. Well, my destination.
แบบที่ของผมอะ
I live, Bradley lives here.
ที่ผมยังไม่ ตายอะแบรดลีย์ยัง อยู่ตรงเนี้ย
Look, just go in whenever you want.
เข้าไปเถอะ เข้าดิ นี่จะได้เจอกันแล้ว แต่แบ แบล็กลี่ที่อยู่ข้างในกับแบล็กลี่ที่อยู่ข้างนอกที่กำลังคุยกับเราอยู่เนี่ย เป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ เฮ้ย อะไรอะ แล้วผู้หญิงคนนั้นคือใคร Nurse โอ้ แล้วทำไมตอนที่เราไปเจอกับลาสันเราไม่เห็นเลยอะ ว่า <coughs> บันทึกว่าเขามีพี่น้องด้วย
Hi there.
สวัสดีครับ
I'm here to talk to Bradley Larson.
ผมมา คุยกับแบรดลีย์ลาสัน น่ะ
Oh, are you a friend of his?
โอ้ คุณเป็นเพื่อนเขาเหรอ
Oh, yeah.
ใช่ ใช่ครับ
Uh, we were on the university rowing team together.
เรา เคยอยู่ ทีมพายเรือ
I see.
ด้วยกันน่ะ
Well, it's nice of you to visit, but I wouldn't expect much conversation.
ดีใจนะที่มาเยี่ยมอะแต่ว่าคงคุยอะไรมากไม่ได้หรอก
Mister Larson hasn't been able to say a word for well over a year now.
คุณลาสัน พูดอะไรไม่ได้มา เป็นปีแล้วอะ
His dementia reached stage seven long ago.
โรคสมองเสื่อมเขา อยู่ขั้นที่เจ็ดมา
But go on in.
นานแล้ว แต่ลองเข้าไปเถอะ
I'll give you some privacy.
เดี๋ยวฉันจะให้ความเป็นส่วนตัวแล้วกัน สมองเสื่อมไปเรียบร้อยแล้วแบล็กลี่ แบรดลีย์สิ
Qualifier in New Zealand yesterday.
โอ้โห
The men's eight set a record time,
นี่คือหน้าของ
easily defeating the Germans and the Dutch, who placed a distant second and third.
แบล็กลี่ แบรด ลีย์ สินะครับ
The women's eight fought it out in a real tussle down the course,
อืม สวัสดีครับ เสียใจด้วยนะแบ็ค
Sorry, Bags.
losing out
Not what you're expecting.
ไม่เหมือนกับที่นายคิดไว้อะ
for a strong second place finish.
I have to talk to him.
ผมต้องคุยกับเขาอะ
There's little doubt that both Team G
Cast me to the telly.
เอาภาพผมเข้าทีวีสิ
B crews
อืม คุยกันเองเหรอวะ เออ อะไรวะเนี่ย น่าสนใจแฮะ
Listen,
ฟังนะ
you don't know me, but I know you.
นายไม่รู้จัก ฉัน แต่ฉันรู้จัก นาย
I've done a lot of searching and I do think I know you.
ฉันหามาเยอะแล้วและฉันคิดว่าฉันรู้จักนาย
You were a rower.
นายเป็นนัก พายเรือ
You loved and were loved.
นายรักและ นายก็ถูกรักนายชอบสตรอเบอรี่นายเคยมีพี่
You liked strawberries. You had a sister you trusted,
สาวที่นายเชื่อใจ
and she hurt you.
แต่เธอก็ทำนายเจ็บ
And I'm sorry.
ฉันเสียใจนะนายควรได้รับอะไรดีกว่า
You deserve better.
นี้
But nothing Sky did to you changes who you are.
แต่สิ่งที่สกายทำไม่เปลี่ยนสิ่ง ที่นายเป็น
You lived a life that I never could.
นายได้ใช้ชีวิตในแบบที่ฉันใช้ไม่ได้
You're a good person,
นายเป็นคนดี
and I am someone else.
แล้วฉันเองก็เป็นคนอื่นนะ อื้อหือ สุดยอด สมองเสื่อมไปแล้วแต่ยังรับรู้ได้นะ นี่ เป็นการสนทนาที่จุดประกายมาก
This has been an illuminating conversation. Thank you, Bradley.
ขอบคุณมากแบรดลีย์
I'm glad I finally met you.
ดีใจที่สุดท้ายก็ได้เจอนายสักทีแล้วเจอกันนะแบรดลีย์
So long, Bradley.
โอ้โห แต่ก็ยังไม่ตายนะครับ แต่ก็ใช้ชีวิตอยู่เหมือนไม่มีชีวิตอยู่ก็ ว้าว ภารกิจอย่างนี้มันควรอยู่ในเนื้อเรื่องหลักป่ะปะโถเอ้ย มา Aftermath เฉย
So should I call you Bradley now?
ฉันจะเรียกนายว่าแบรดลีย์ใช่ไหมเนี่ย
<sighs> Feels wrong in my mouth.
รู้สึกแปลกๆจังเลย
No,
ไม่ไม่ไม่
no, I'm Bagley.
ผมคือแบล็ก ลีย์
I'm sure of it now.
ผมจะ มั่นใจ แล้ว
Bradley and I just share a common ancestor.
แบรดลีย์นั้นกับผมแค่มีบรรพบุรุษเดียวกัน
Anyway, I appreciate this.
เฉยๆขอบคุณ
And if you ever tell anyone else I said that, I will coldly and methodically engineer all of your deaths.
มากเลยและถ้าคุณบอกคนอื่นว่าผมขอบคุณคุณแล้วก็ ผมจะฆ่าคุณอย่างเลือดเย็น
Not to worry, Bagley.
ไม่เป็นไรหรอกนะแบล็กลีย์ ก็คือกลายเป็นคนละคนไปเลยนะครับ เหมือนนั่นแหละ สกายลาสันนี่สร้างก๊อปปี้ของหัวสมองของ <laughs> แบรดลีย์จนกลายมาเป็นแบ็กลีย์นะครับ แล้วมันเหมือนกับกลายเป็นคนละคนไปแล้วนะครับ เพราะแบ็กลีย์นี่เหมือนกับว่ากลายเป็น เอ ไอ โดยสมบูรณ์นะครับ ฉลาดด้วยนะ แต่แค่เหมือนกับความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาเป็นของตัวแบรดลีย์เฉยๆ อ้างอิง เป็นข้อมูลอ้างอิงนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวย้อนไปดูซิว่าเราได้หน้ากากอะไรมาของภารกิจเนี้ย The Biggest The Bigger เอ้า มาลิกยังอยู่ <laughs> มาลิกมันยังอยู่เลย <laughs> แล้วมาลิกมันจะอยู่ในนี้ไปนานไหมเนี่ย ก็คือเกมมันจบแล้วอะ แต่มาลิกมันยังไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> อ่า หน้าของแบ็กเล่ หน้ากากของแบ็กเล่นะฮะ ช่างมัน <laughs> คุยกับแม่มาลิกได้ไหม คุยไม่ได้ <laughs> แล้วมันอยู่ข้างในนี้แล้วอะ <laughs> มาเป็นกวนเรา มาลิก น่าใช้ประโยชน์จากแกได้ โอเคครับ ถือว่าจบอย่างเรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์นะครับ Watch Dogs Legion ในโหมดเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ภารกิจที่ผมคิดว่าสำคัญ โอเค ดังนั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมต่อไปในตอนหน้าแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ เหงื่อตกเกมมิ่งขอบคุณมากที่คุณทุกคนที่ติดตามเข้ามานะครับ เจอกันครับ